สวัสดีค่ะ พบกันคลิปนี้ เค ที จะพาเพื่อนๆ ไปสัมผัสกับ Rest Area ที่ยอดเยี่ยมบนถนน อินเตอร์สเตท หนึ่งเก้าห้า ประตูสู่เมืองซาวานนาห์ เมืองประวัติศาสตร์ที่สวยงามและเก่าแก่ที่สุดของอเมริกาค่ะ ซึ่งเป็นอาณาจักรของมอสสเปนที่เรารู้จักกันว่าเคราฤาษี ตื่นตามากๆ มาติดตามชมกับ เค ที นะคะ ที่ตรงนี้เป็นจอร์เจีย Rest Area Interstate เก้าสิบห้า ที่มาจากวอชิงตันดีซีไปจนถึงปลายทางที่ฟลอริดา เป็นทางหลวงระหว่างรัฐที่ดูแลโดยกระทรวงคมนาคมของรัฐ ที่ใช้บริการบนชายฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติก ชายฝั่งตะวันออกของอเมริกา เป็นที่แวะจอดรถเพื่อพักระหว่างการเดินทาง ซึ่งเป็นวิธีการหนึ่งที่ไม่เครียดมากเกินไปจอร์เจีย Rest Area ข้างในอาคารจะมีการออกแบบมาเพื่อให้นักเดินทางบนทางหลวงมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ปลอดภัยและสะดวกสบายในการเดินทางต่อ ผู้ที่มาแวะพักก็จะหายเหนื่อยยังกระปิดทิ้งเมื่อเห็นสิ่งสวยงามในอาคารแห่งนี้ นอกจากห้องน้ำสะอาดแล้ว เขายังจัดภูมิทัศน์ได้สวยงามมากเลยค่ะ ภาพ Visit Savannah ที่มีจี๊ฟแฟรี่หรือทอมแฮงค์จากดาราภาพยนตร์รางวัลเกียรติยศเรื่อง Forrest Gump ที่เกี่ยวกับสงครามเวียดนาม คือไฮไลท์ของ area นี้ มีภาพแสดงเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของจอร์เจีย และแหล่งท่องเที่ยวมากมายให้ดูชม จอร์เจียเป็นรัฐที่อยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของอเมริกา เป็นเมืองที่มีสมญาว่า Peach State Empire State of the South เป็นรัฐแห่งลูกพีชจักรวรรดิทางตอนใต้ มีเมืองแอตแลนตาเป็นเมืองหลวงค่ะ เมืองซาวานนาห์เป็นเมืองหลวงเก่าของรัฐจอร์เจีย อยู่ห่างจาก area นี้ด้วยการเดินทางโดยรถยนต์ ใช้เวลา ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีก็ถึงแล้ว ตามไปดูกับ เค ที นะคะว่าที่ซาวานนาห์มีอะไรดี ถึงแล้วค่ะ ซาวานนาห์เป็นเมืองที่เก่าแก่ที่สุดในอเมริกา ก่อตั้งขึ้นในปีคศหนึ่งพัน เจ็ดร้อยสามสิบสาม บนแม่น้ำซาวานนาห์ เป็นเมืองหลวงอาณานิคมของอังกฤษในจังหวัดจอร์เจีย ต่อมาได้กลายเป็นเมืองหลวงแห่งแรกของจอร์เจีย ปัจจุบันเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมและท่าเรือที่สำคัญของมหาสมุทรแอตแลนติก เป็นเมืองใหญ่อันดับห้าของจอร์เจียค่ะ ที่มีความคลาสสิก มีทั้งสถาปัตยกรรมอันยิ่งใหญ่ ห่างจากมหาสมุทรแอตแลนติก ยี่สิบ ไมล์ สามสิบสอง กิโลเมตรเท่านั้น ที่นี่เป็นจุดหมายปลายทางวันหยุดที่ยอดเยี่ยมที่สุด แต่ละปีจะดึงดูดนักท่องเที่ยวปีละหลายล้านคนมาแล้วมาอีก มาชมความงามของเมืองนี้ที่มีคฤหาสน์เหนือชั้น โบสถ์ทางประวัติศาสตร์ และถนนที่สวยงามที่สุดในอเมริกา กับถนนลาดหินกรวด ความทันสมัยด้านอาหาร ศิลปะท้องถิ่น และร้านค้าที่มีสีสันอย่างลงตัว เสน่ห์ของเมืองนี้ก็คือถนนคนเดินในป่ามอสสเปน และต้นโอ๊กที่กระจายอยู่ทั่วไป นี่เป็น Forsyth Park เป็นสวนสาธารณะใจกลางเมือง มีพื้นที่สีเขียวแสนสวย เหมาะแก่การเดินเล่น ออกกำลังกาย เล่นกีฬาสารพัดที่นี่ เพลิดเพลินกับมอสสเปน หรือเคราฤาษีมากเลยค่ะ มองไปทางไหนก็เห็นต้นเคราฤาษีเป็นโมบายห้อยเป็นพวงระย้า พลิ้วไหวไปตามแรงลมสวยจริงๆ ถนนสายนี้จะเป็นทางเดินไปยังน้ำพุ Forsyth Fountain ซึ่งเป็นน้ำพุที่สวยงาม นักท่องเที่ยวจะชอบมาถ่ายภาพที่นี่ มีผู้นำสินค้ามาจำหน่ายเหมือนกันนะคะ เป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ นักท่องเที่ยวจะมาเที่ยวชม เดินชมบริเวณนี้ อากาศดีมากเลยค่ะ วิวสวยด้วย เนื่องจากเป็นช่วงเช้าอยู่ นักท่องเที่ยวยังไม่มากเท่าไหร่นะคะ ที่นี่ถือว่าเป็นอาณาจักรของมอสสเปนเลยก็ว่าได้ มอสสเปนหรือเคราฤาษีเป็นพืชในวงสับปะรดที่ไม่มีราก ต้นห้อยย้อยลงมาจากคาคบไม้เป็นสายยาว ดอกมีกลิ่นหอมอ่อนๆ ดูดน้ำโดยทางใบ ใบมีสีเทาเงิน เนื่องจากมีไตรโคมสีเงินบนใบช่วยให้ดูดน้ำจากอากาศที่ชุ่มชื้นได้ดี จะมีเฉพาะรากแรกเกิดที่ยึดเกาะกับวัสดุที่อาศัย จากนั้นก็จะไม่แตกรากอีก มอสสเปนมีถิ่นกำเนิดทางตอนใต้ของสหรัฐอเมริกา และนี่คือเมืองซาวานนาห์ที่เป็นต้นกำเนิดของมอสสเปน มอสสเปนเป็นต้นไม้อากาศที่แขวนไว้แล้วจะดูดอาหารและแร่ธาตุจากอากาศ และดูดน้ำจากน้ำค้างหรือน้ำฝนที่ตกลงมา เคราฤาษีหรือมอสสเปนมีประโยชน์หลายอย่างค่ะ ปัจจุบันที่เมืองไทยของเราก็มีการนำเอาเคราฤาษีที่เป็นพวงยาวหลายๆต้น มาเรียงต่อกันเป็นม่าน นำไปประดับตกแต่งในงานแต่ง เพื่อเพิ่มสีสันและความสวยงาม ประโยชน์มากมายเหลือคณา นอกจากจะกรองอากาศกรองฝุ่นอากาศแล้ว ยังกันลมกันความชื้นและแดดร้อนได้อีกด้วย ถือเป็นไม้มงคลค่ะ ผู้ใดปลูกเคราฤาษีได้ยาวก็จะมีอายุยืนยาวไปด้วย ที่เราเคยเรียนมา ซาวานนาเป็นทุ่งหญ้าในเขตร้อนชื้น แต่ที่นี่ไม่ใช่ นี่คือสาระดีๆที่เคทีนำมาฝากเพื่อนในวันนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณที่ติดตาม พบกับสาระดีๆในต่างประเทศกับเคทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
We.